เอามาค้ำคุณ เฮียนใหม่ เฮียนใหม่น้องสาว มาหอดคำแล้วครับ มาหอดกับคำแล้ว ถึงเฮียนใหม่ครับ ซ่องดูนี่ครับมา กำลัง มาถึงกำลังเทศเสียงครับ มันนี่มาคำคุณให้น้องสาว ขึ้นเฮียนใหม่ นี่ครับหลังงามครับเป็นเฮียนใหม่ครับ ครับขึ้นเฮียนวิธีสงแล้วแล้วครับเหลือแต่บัดนี้ก็กินข้าว ฟังเพลง ม่วนๆครับรถแห่ซ่องดูฮี่ครับมื้อนี้ เอาเนี่ยครับมาคำคุ้นให้น้องครับ ขึ้นเฮียนใหม่ ขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ มาแจ้งมาแจ้งคำคุ้นเด้อน้องหลาเด้ออยู่ดีมีสุข
ขอของขวัญขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวนี้เลย
เออของขวัญเดี๋ยวเสียมาส่ง หุ่น
มาตอนไหน
โอ้ยมาตอนกำลัง
แม่นของเจ้าว่าตั้งเสาไว้อยู่
<laughs> มาฐานบ่
มาฐานมาฐาน
เอาเดี๋ยวขึ้นไปเครื่อง โอ้สวยงาม ขึ้นแล้วเรียบร้อย ใส่ใส่ห้องไผ่นี่ห้องไผ่นี่ ห้องละโอ้ ห้องละก็สิกว้างแต่ว่า เป็นเฮียนใหม่ครับ จับจอโทรทัศน์อันนี้ห้องไผ่อันนั้นห้องลานี่ห้องไผ่ ขึ้นแล้วแล้วครับวิธีสองแล้วแล้วเหลือแต่วิธี ข้างล่างครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่างครับ เป็นรถแห่ซ่องดูฮี่ครับกำลังมาหอด กำลังเทสเสียงอยู่ครับเดี๋ยวจังหน่อยจวดครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ คิดถึงเสื้อยืดคิดถึงสว่างกาเมน ระบบเสียงสุดไพเราะ
กำลังเปิดกำลังเปิด
จากเอกสาวชัยภูมิ ขอบคุณหุ้นส่วนจำกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold และบริษัทท็อปไลน์เดมอน ดีละพี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
ไปโดนอีสานสอดเศร้าๆอย่าบังละ เสียงพินแค่นั้นที่จนจนมันศีรษะจังไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ คิดจะออกรถ คิดถึง มังกรรถยนต์มือสองจากเจ็ดบาท เดี๋ยวไปแก้วฟ้าใสในช่วงนี้ พี่ขวดเขียวเอาเอาเอา กินยาน้องกินยาน้องแล้วก็ไม่หาของครับผมขอบคุณครับ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นละมันอยู่นั่นละถอยไปถอยไป
ผลงานเพลงของแล้วกันครับผมมีเสียงว่ามาในช่วงนี้ มองลงใส่มองขวามองลงหน้าลงกลางเจอกันเป็นงานบ้านทอง เมื่อนี้บ้านเขามีบุญมีบุญผ่อนบ้าไอ้ชองไม่ควรอาหารว่า ผู้สาวของอีนักเอกอีนักรักผู้สาวห่วยห่วย เดี๋ยวมาวันนี้ ผู้สาวที่ใหม่ ที่ไม่ได้เอ้นะครับนี่เอ้คอยเพื่อนเอ้ย ยาลองไปลองยาลองไปลอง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 ไปหาปลาไปหาปลาไปหาปู โสดจะสิอำเภอหนองฮีส่งเสียงหน่อยเว้ย ว่าเชื่อเราเว้ย ไปบี้กับพี่หน่อยไหมจ้า พอที่ผมขวดเราไปคืนนี้ต้องเย็ดคืนนี้ต้องเย็ด ฟังครับ ผมมาน้องฮีผมมาเจอคนสวยจะเป็นอามวยมากับเสื้อสีดำแต่ที่สำคัญเธอมาคนเดียวเป็นคนอย่างที่เที่ยวแล้วผมจะเดินไปน้องสวัสดีครับผมชื่อนายนะครับน้องชื่ออะไรครับน้องยังโสดใช่ไหมโสดไม่รอไม่รวยเพื่อนใครแต่ว่าหัวใจผมจะยกให้เธอเดียวเราไม่เราแล้วไปตอนนี้ได้ ถ้าจะไม่ไปตามที่เซฟ ว่าคืนนี้เธอก็ไม่ได้แต่กันยังยังอยู่ด้วยกันจนเช้าคุยกันให้ถึงใจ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  ใจ
เอาเอาเอาโยกหน่อยโยกหน่อยเอา อาบน้ำมาแล้ว แถมแถมดีว่ะ ไปเลยไปเลยเชิญเชิญเชิญ เฮ้ยไหลอยู่ดิ ไหลอยู่ดิไหลอยู่ดิ ไหลอยู่ดิเออ
โลกนี้มีสองประกอบเอาไปเอามาคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คน บัวลงผลละคนชื่อบัว โลกนี้มีสองประกอบว่าบางคนชอบอะไรประโยชน์ส่วนต มีสักกี่คนเป็นตัวหลงรักกับคนชื่อบัวลอยรักกันไม่แค่บางคนรักกันไม่แค่บางคนรักกันบางที่รักกันก็สวยบางคนรักกันก็ดีมวยอีกบางคนรักเธอรวยบางคนรักก็ใจก็หัวบอกคือเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรแต่มีแค่ตัวเลยหัวใจ
ไปไปเข้าไปเข้าไป ไปละ
ใจเธอมาใจทำฉันอีกว่าที่แค่ชอบเป็นตายายที่เป็นว่าสุดท้ายของเธอชีวิตอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ร่วงโรยเป็นทุลีกล่าวสู่พอรักความรักที่มีพร้อมกัน เยอะไปช่วงนี้กับเราด้วยซาวด์พีมิวสิกนะจ๊ะ ไปเซิร์ฟบอกไฟไปเซิร์ฟบอกไฟน้ำกันบ่ เนี่ย เสียงเสียงมาเลยเนี่ย